วันต่อมา คุณหนูปิ่นหางนกยูงได้ส่งมอบให้คุณหนูสีเรียบร้อยแล้ว นางรับไปด้วยตัวเองเลยเจ้าค่ะ ดีมาก ทางด้านคุณหนูรองเป็นเช่นไรบ้าง เมื่อคืนฟื้นขึ้นมาตอนเที่ยงคืน พอฟื้นก็พูดจาไม่รู้เรื่อง ร้องตะโกนแต่จะฆ่าคุณหนู โวยวายอยู่นานชายาอ๋องจึงเรียกคนมาดูแลเจ้าค่ะ <laughs> ทำกรรมใดไว้ก็รับผลกรรมนั้น อ๋อ คุณหนู สืบความอะไรได้บ้าง เรียนคุณหนูตอนเที่ยงของวันก่อน ผู้สืบทอดส่งคนไปซื้อยาที่ร้านขายยาที่ตงเฉิง ข้าหาทางจนรู้ว่าในใบสั่งยาเป็นยาบำรุงครรภ์ขอรับ แต่หมอบอกว่าใช้ยาอ่อนมาก คิดว่าคนตั้งครรภ์คงไม่มีปัญหาอะไร เพื่อความปลอดภัยเพียงเท่านั้นขอรับ เมื่อวานชุนไม่ได้ท้องแน่ หรือต่อให้ท้องด้วยนิสัยของนางต้องให้หมอหลวงเข้ามาตรวจถึงในจวนแน่นอน อีกอย่างก็ไม่ต้องเดินทางไปเอายาถึงร้านยาที่ตงเฉิง ซึ่งไกลจากจวนอ๋องมาก <laughs> ก่อนนั้นเห็นช่างอวินเฉิงปกป้องมู่หวานชุนขนาดนั้น ก็เลยคิดว่าพวกเขารักกันจริงซะอีกนะ มาตอนนี้ดูเหมือนว่าช่างอวินเฉิงจะเลี้ยงผู้หญิงคนอื่นไว้นอกจวน แบบนี้สนุกแน่ เอาละต่อไปเจ้าก็ไม่ต้องตามแล้ว เดี๋ยวจะถูกจับได้ ขอรับ คืนนี้เจ้าไปจวนองค์ชายเสวียนหวัง ช่างเถอะข้าไปกับเจ้าด้วยก็แล้วกันนะ เจ้าค่ะ จวนองค์ชายเสวียนหวัง ไม่คิดว่าสีจิ๋วจะถูกทหารกักตัวไว้หน้าประตู ฉันคนเดียวที่เข้ามาได้แล้วก็ไม่มีใครนำทางสักคน จวนกว้างขวางเสียขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะเครื่องตรวจจับค้นหาเป้าหมายอันนี้ คงไม่มีทางหาที่นี่ได้เร็วขนาดนี้หรอก มีกลิ่นไผ่เขียวอ่อนๆลอยมาจากตรงนั้นสินะ เหมือนกับมีเสียงน้ำด้วย สปาเหรอ เอ๊ะ อีช่างน่าตื่นเต้นเหลือเกิน ทำไมตะลึงเลยหรือ ดึกแล้วอากาศหนาวนัก องค์ชายเสวียนหวัง ระวังจะเป็นไข้หวัดนะเจ้าคะ ตะลึงเหรอ พูดเป็นเล่นไปได้ ผู้ชายรูปร่างแบบนี้ในค่ายทหารฉันเห็นจนเบื่อแล้ว เพียงแต่ไม่หล่อขนาดนี้ อ๋อ หึ ท่าน เมื่อก่อนเจ้าปักใจกับเซิ่งอวินเฉินอย่างสุดจิตสุดใจ หรือว่าเคยเห็นภาพแบบนี้ของเขาแล้ว เซิ่งอวินเฉิงเกี่ยวอะไรด้วยนะ เกือบลืมเลยมู่ฟั่นซีเจ้าของร่างเดิม กับเซิ่งอวินเฉิงนะเคยมีความเกี่ยวพันแบบนั้นกันมาก่อน องค์ชายอยากจะให้ข้าวิจารณ์เปรียบเทียบระหว่างท่านกับเขาหรือเจ้าคะ ข้าเพียงแค่อยากรู้ ว่าเมื่อก่อนเจ้าตาบอดรักเขาเข้าไปได้ยังไง หืม ก่อนนั้นข้ายังเด็กยังได้ประสบการณ์ อีกทั้งได้พบบุรุษแค่ไม่กี่คน ตาก็ย่อมมืดบอดเป็นธรรมดา แล้วตอนนี้เล่า หมายความว่ายังไง กลัวฉันยังเหลือเยื่อใยกับเซิ่งอวินเฉิงเหรอ นั่นเหมือนผู้ชายสารเลวเลยนะ ตอนนี้ข้าไร้อารมณ์รักเสียแล้ว เรื่องแผนการขององค์ชายท่านวางใจได้เจ้าค่ะ ฮะ เออ พูดมา ว่ามาหาข้าด้วยเหตุอันใด ข้าได้รับข่าวมาว่าเซิ่งอวินเฉินนั้น ส่งคนไปซื้อยาบำรุงครรภ์ที่ร้านยาตงเฉิง ด้วยว่าข้าเข้าใจ มู่ว่านชุนดี ดังนั้นยาบำรุงครรภ์นี้ไม่ใช่ของนางแน่ อีกอย่าง เซิ่งอวินเฉิงนั้นถึงขนาดส่งคนไปซื้อยา เด็กคนนี้ต้องเป็นลูกของเขาอย่างแน่นอน หากเป็นจริงดังที่ข้าคิด คนที่ได้ดื่มยานี้ก็ต้องเป็นเสมือนรังมดในจวนอ๋องอี้ ที่จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ ดังนั้นข้าต้องการการสนับสนุนขององค์ชาย ส่งคนไปติดตามเรื่องนี้ต่อ ให้ ให้ข้าน้อยด้วยนะเจ้าค่ะ เอาอาวุธในมือของเจ้าที่สามารถฆ่าคนในพริบตามาให้ข้า ปืนเหรอ คืนนี้ตอนออกมาได้พกปืนมาเพื่อป้องกันตัวมาด้วยพอดี ว่าแต่ ท่านรู้ได้ยังไงเจ้าคะ เรื่องที่ข้าต้องการจะรู้ ข้าย่อมมีวิธีของข้า ตอนแรกที่ช่วยเจ้าออกมาจากคุกใต้ดินในจวนอ๋องวี่ ในตัวเจ้าไม่มีสิ่งใดเลย อาวุธที่แม่นยำขนาดนี้มาจากแห่งใดหรือ อย่าบอกนะว่าอ๋องอี้ให้เจ้าไว้ สินสอดของท่านแม่ที่มอบให้ข้าล้วนเก็บไว้ในห้องเก็บของในจวนอ๋องวี่ ปืนพกด้ามนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเจ้าค่ะ เมื่อไม่นานมานี้ข้าจัดการเอามันออกมาเพื่อป้องกันตัว อืม อันนี้เรียกว่าปืนพกหรือ ใช้ยังไง ฮะ อย่าแตะตรงนั้นนะ เออ เพียงแค่กดตรงนี้ ลูกกระสุนก็จะออกจากปากกระบอกปืน หนึ่งนัด สมองของท่านนั้นก็จะถูกยิงทะลุ เช่นนั้นนี่ก็คือลูกกระสุนสินะ อ๋อ ใช่ ไม่ต้องแปลกใจหรอก ที่ผ่าเอาออกมาจากศีรษะของนักฆ่า ในเมื่อจะกำจัดศพก็ย่อมทำให้มันเรียบร้อย กระสุนแบบนี้ เจ้ายังมีอีกหรือไม่ มีเจ้าค่ะ แต่กระสุนที่ยิงออกไปแล้วจะใช้การไม่ได้อีก นี่คือที่บรรจุกระสุน ข้างในบรรจุกระสุนได้มากสุดสิบนัด ฮะ เมื่อวานใช้กระสุนไปแล้วสี่นัด ทำไมตอนนี้ยังอยู่ครบอีกล่ะ หรือว่าในอวกาศจะเติมให้โดยอัตโนมัตินะ เป็นอะไรไปหรือ อ๋อ ไม่ไม่มีอะไรเจ้าค่ะ ต้องหาโอกาสทดสอบหน่อยแล้ว ฮะ อย่าคิดทำอะไรลับหลังข้าเด็ดขาด สายตาของข้ากำลังเฝ้าดูเจ้า จากที่ที่เจ้ามองไม่เห็น ทุกคนก็ต้องมีความลับกันบ้าง ไม่มากก็น้อย ก็ไม่เห็นเป็นไรนะ จุดประสงค์ของข้ามีเพียงการแก้แค้นเท่านั้น องค์ชายอย่าได้กังวลใจเลยเจ้าค่ะ หญิงสาวผู้นี้มีความลับอะไรอยู่กันแน่นะ ข้าช่วยชีวิตนาง คอยช่วยเหลือนางมาตลอด เหตุใดถึงไม่อาจทำให้นางซื่อสัตย์กับข้าได้ มองไม่ออกจริงๆ ช่างเถอะ เรื่องของช่างเวินเฉิง ข้าจะส่งคนไปสืบให้เจ้าเอง เจ้ากลับไปรอฟังข่าวก็พอแล้ว อืม ในที่สุดก็จัดการเรื่องที่ผ่านมาได้ ดูท่าว่าต่อไป ถ้าจะใช้ความสามารถของอวกาศต้องเพิ่มความระมัดระวังถึงจะดี หลายวันต่อมา ข้าวต้มถ้วยนี้ปรุงจากห้องครัวเล็กๆของเรือนหลิวเซียง ชายาเยี่ยนเซ่อคงไม่คุ้นชินรสชาติกระมัง ไม่ใช่เช่นนั้นหรอกรสชาติอร่อยมาก ข้าเพียงแต่คิดไม่ถึงว่าไท่เฟยจะมอบอำนาจการดูแลจวนให้เจ้ากับข้า แถมเจ้าก็ยังสงบนิ่งอยู่ได้ หรือว่าเจ้าไม่สนใจเรื่องการควบคุมหุงหาอาหาร อ่าใช่เจ้าค่ะ ต่อไปคงต้องรบกวนชายาเหยียนเซ่อแล้ว ท่านมาจากครอบครัวที่ดี เรื่องการดูแลบ้านเรือนคงสบายมาก ข้าอาจจะได้เรียนรู้จากท่านบ้างเป็นบางคราวนะเจ้าคะ ดูเหมือนสองสามวันมานี้ นายน้อยวิ่งมาเรือนของเจ้าบ่อยครั้งใช่ไหม ดูท่าความสัมพันธ์ระหว่างพี่สาวน้องชายจะไปได้ดี เฮ่าเอ๋อก็แค่เด็กน้อย ซึ่งขาดเพื่อนเล่น มาที่เรือนของข้าเพื่อหาเพื่อนเล่นเท่านั้นเจ้าค่ะ พูดถึงเด็ก ชายาเหยียนเช่อก็เข้าจวนอ๋องวี่มาสามปีแล้ว ตั้งสามปีแต่ไม่มีบุตร ท่านไม่แปลกใจบ้างหรือ เจ้า นี่เจ้าหมายความว่าอะไร ภายในจวนอนุภรรยาทุกคนล้วนมีทายาท แม้แต่หลานวี่เหนียงก็มีลูกชาย แต่อนุภรรยาก็คืออนุภรรยาถึงอย่างไรก็ไม่อาจกระทบต่อสถานะของชายาท่านอ๋อง แต่ท่านนั้นต่างออกไป ชาติกำเนิดของท่านสูงส่ง อีกทั้งยังสาวและงดงามกว่าชายาอ๋องวี่ ถ้าหากว่ากำเนิดบุตรชายขึ้นมาจริงๆ พอถึงเวลานั้นมารดาก็จะได้รับเกียรติจากบุตรชาย สถานะของท่านก็จะยกสูงขึ้นอย่างมากมาย ยิ่งไปกว่านั้น เวลานี้ท่านย่าก็ไม่พอใจชายาอ๋องเสียด้วยสิ ควรจะทำเช่นใดท่านย่อมน่าจะรู้ดีกว่าข้านะเจ้าค่ะ นี่เป็นเด็กที่เติบโตมาจากชนบทจริงหรือ ไม่คิดว่าจะฉลาดเฉียบแหลมปานนี้ ดีนะที่ตอนนั้นไม่ลงมือกับนาง ไม่เช่นนั้นตอนนี้คนที่โชคร้ายอาจเป็นข้า ชายาเยี่ยนเชิลไม่ต้องหยั่งความคิดเห็นของข้าหรอก ข้าเพียงแต่หวังจะมีชีวิตที่สงบสุขเท่านั้นเอง เพียงแต่ไม่เจตนาร้ายต่อข้า ข้าก็ไม่จำเป็นต้องไปหาเรื่องผู้อื่น ท่านว่าถูกหรือไม่ เห็นเห็นอยู่ว่าหน้ากากนี้ แนบเนียนไร้รอยต่อเจ้าของร่างเดิม กับมู่หวานชุนก็ไม่เหมือนกันเลย ช่างอวินเฉินหลักแหลมมากจริงๆ วันนี้ขณะพบกันเมื่อตอนบ่ายเขาก็พูดอย่างเชิงชัน ทำไมหรือว่าเจ้าไม่พอใจใบหน้าที่ฟานปายทำให้นะ เอ๊ะ เช่นนั้นเจ้าก็ต้องเร่งมือขึ้นอีก หลังจากเรื่องนี้จบลง เจ้าก็จะได้กลับตัว ตนเดิมของเจ้าฟื้นคืนหน้าตาเช่นก่อนนั้น อืม ทำไมพอถูกเขาสัมผัสก็รู้สึกชาวูบ หัวใจก็เต้นแรงนะ ตอนนี้ข้าเหลือตัวคนเดียวยังมีตัวตนอะไรอีก เจ้าเป็นบุตรีภรรยาหลวงแห่งจวนเสนาบดี ถึงไม่มีเสนาบดีมู่แล้ว อย่างน้อยก็ยังเหลือเลือดอีกครึ่งในตัวเจ้าที่เป็นจวนอ๋องหนานเจียง หมายความว่าไง หรือว่าต่อไปฉันต้องไปอยู่จวนอ๋องหนานเจียงเหรอ ถ้าอย่างนั้นฉันขอใช้ชีวิตอิสระอยู่คนเดียว วันเวลาในบ้านใหญ่โตแบบนี้ไม่เห็นจะมีความสุขเลย ชีวิตที่พึ่งพาอาศัยผู้อื่นข้าไม่ปรารถนา หรือในตอนแรกที่เจ้าพูดว่าหาเงินแล้วจะเดินทางไกล จะอยู่ไปวันๆเพื่อรอความตายเป็นเรื่องจริงจัง แม้ว่าจนถึงตอนนี้ เจ้าไม่มีคนหรือสิ่งใดที่มีคุณค่าให้คิดถึงเลยหรือ ที่องค์ชายเสวียนหวังมาที่นี่ คงไม่เพียงแค่มาพูดเรื่องไร้สาระหรอกกระมัง ข่าวที่เจ้าต้องการ นายหญิงหงอี ที่ซอยเชียงเฉาเพิ่งตั้งครรภ์ที่แท้ก็เป็นภรรยานอกจวนของ ช่างอวินเฉิงล่ะ น่าแปลกด้วยสถานะของ ช่างอวินเฉิงนั้นสามารถแต่งนางเข้ามาในจวนก็ย่อมได้เหตุใดต้องแอบเลี้ยงดูไว้ที่อื่นด้วยนะ เรื่องนี้ข้าไม่สนใจหากเจ้าอยากรู้ ก็สืบเอาเอง อืม สืบเองก็ได้ นายคนนี้เปลี่ยนสีหน้าเร็วชะมัด คำไหนกันแน่ที่ทำให้เขาไม่พอใจนะ ผู้หญิงคนนี้ กังวลใจมากเกี่ยวกับภรรยานอกจวนของ ช่างอวินเฉิง มันเกิดจากความแค้นหรือว่าความโกรธ ช่างอวินเฉิงกันแน่นะ เออคือว่าดึกแล้วองค์ชายเสวียนหวังใช้สมองหนักมาทั้งวัน ควรจะกลับไปพักผ่อนให้เร็วหน่อยไหมเจ้าคะ ดูเหมือนเจ้าจะเป็นห่วงข้ามากเลยนะ องค์ชายจะทำอะไร ข้าก็เป็นห่วงว่า บาดแผลของเจ้าจะเป็นเช่นไรบ้าง ทายาของ ฝานป่ายแล้วหายดีแล้วเจ้าค่ะ คิดว่าหมอนี่จะลวนลามอีกแล้วสิ ครั้งนี้เจ้าบาดเจ็บเป็นครั้งที่สองแล้วนะ ทางที่ดีจะต้องรู้สถานการณ์ของตัวเอง ใจอ่อนอีก หากเจ้าไม่ลงมือเช่นนั้นก็ต้องถูกผู้อื่นฆ่าตาย หลายวันต่อมา หลังจากที่ได้รับข้อมูลจากหยินลี่ซิว ก็ใช้เวลาอีกสองสามวันในการตรวจสอบและจัดการ วันนี้จึงให้ สีจิ๋วไปแจ้งข่าวของ ต้วนหงอี กับสาวใช้ของมู่หวานชุน ต้วนหงอี ด้วยนิสัยของมู่หวานชุนนางต้องรีบมาแน่ ชายาอ๋องอี้พอได้รับข่าวก็ต้องเร่งตามมาเช่นกัน ปูเสื่อรอเลย นายหญิงได้เวลากินยาแล้วเจ้าค่ะ อ่ะ ติงเซียงเจ้าอย่ายุ่งยากเลย ข้าบอกแล้วว่าเจ้าตัวเล็ก ที่อยู่ในท้องของข้านั้นแข็งแรงดี ยาบำรุงครรภ์นี้ไม่ต้องกินก็ได้ นี่เป็นความห่วงใยของผู้สืบทอดที่มีต่อนายหญิง ท่านต้องรีบกินนะเจ้าคะ ก็ได้ ปึง เจ้าพูดถึงผู้สืบทอดคนไหนกัน เพลง เจ้า เจ้าเป็นผู้ใดถึงบังอาจมาทำป่าเถื่อนที่นี่ เจ้ารู้ไหมนี่คือเรือนของผู้สืบทอดแห่งจวนอ๋องวี่ ใส่หัวไปซะโอ๊ย ข้าคือชายาของผู้สืบทอด ซึ่งทางจวนอ๋องวี่จะแต่งงานอย่างถูกต้อง เจ้ามันนางจิ้งจอกร่านไร้ยางอาย วันนี้แหละข้าจะถลกหนังของเจ้า ดูสิว่าเจ้ายังกล้ายั่วยวนผู้สืบทอดอยู่อีกหรือไม่ เอ๊ะ ติงเซียง เพี้ยเพี้ย ข้าน้อยมีตาหามีแววไม่สมควรถูกทุบตีลงโทษ แต่ในครรภ์ของนายหญิงเป็นเลือดเนื้อของผู้สืบทอด ขอชายาผู้สืบทอด โปรดเมตตาด้วยเถิดเจ้าค่ะ ฮะ เพี้ยอ้า เจ้ามีสิทธิ์อะไร คิดจะคลอดลูกของผู้สืบทอด และไม่ดูตนเองเลยว่าคู่ควรหรือไม่ แพทย์สยายั่วยวนผู้สืบทอด ข้าจะตีเจ้าให้ตาย อ้อย อ้อย ชายาผู้สืบทอดได้โปรดละเว้นนายหญิงเถิดเจ้าค่ะ ชายาผู้สืบทอดไว้ชีวิตด้วยอย่าทำร้ายลูกของข้าเลยเจ้าค่ะ เพี้ยอ้อย ข้าไม่อยากได้อะไรทั้งนั้น ข้าจะเชื่อฟังท่านทุกอย่าง หยุดนะ ท่านแม่ ท่านมาได้อย่างไรเจ้าคะ เร็วเข้า ท่านหมอรีบเข้าไปตรวจสิ ขอขอรับ มู่หวันชุนก็โหดเหี้ยมเหลือเกิน หากชายาอ๋องวี่ยังไม่มาอีก ฉันคงต้องลงมือช่วย ต้วนหงอี้เสียเองแล้ว ตอนนี้เด็กในท้องคงไม่เป็นอะไรหรอกนะ ชายาผู้สืบทอดวันนี้เจ้าจงใจมาทำร้าย เลือดเนื้อของผู้สืบทอดโดยเฉพาะหรือ ข้า ข้าผิดไปแล้ว ข้าเพียงแต่กังวลว่าหญิงผู้นี้ มีเจตนาไม่ดีกับผู้สืบทอดจึงลืมตัวไปชั่วขณะเจ้าค่ะ ท่านแม่โปรดอภัยข้าด้วย ชายานายหญิงตกใจมากบัดนี้ชีพจรจึงผันผวน ตอนมาข้ารีบมากจึงไม่ได้นำยาพยาบาลเบื้องต้นบางชนิดมาด้วยขอรับ ท่านเห็นว่า เช่นนั้นก็พานางกลับไปรักษาที่จวน ท่านแม่ผู้หญิงคนนี้ไม่รู้หัวน้อยปลายเท้าเลย พานางกลับไปยังจวนเกรงว่า จะไม่เหมาะนะเจ้าค่ะ ชายาผู้สืบทอด หรือว่าเจ้าคิดว่าความฉลาดในการมองคนของ เฉิงเอ๋อด้อยกว่าเจ้าฮะ ในครรภ์ของ ต้วนหงอีเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเฉิงเอ๋อ หากแม้แต่จุดนี้เจ้าก็คิดไม่ได้ ก็มิสู้ละทิ้งตำแหน่งชายาผู้สืบทอดเสีย ต่อไปทายาทของจวนอ๋องวี่จะได้ไม่ต้องเปราะบาง ทำไมพอข้าพาคนมาถึงชายาอ๋องวี่ก็ตามมาทันทีนะ หรือว่านางรู้อยู่ก่อนแล้วถึงการมีอยู่ของหญิงผู้นี้ หรือมีเพียงข้าคนเดียวที่ถูกปิดหูปิดตา หากว่าเป็นเช่นนี้ในจวนอ๋องวี่ข้าจะพึ่งพิงใครได้อีก จบเสียแล้ว คิดว่า ต้วนหงอีในฐานะกิ้งจะเก่งกาจบ้าง ดูเหมือนจะประเมินนางสูงไปเสียแล้ว แต่ไปอยู่ในจวนก็ดีจะได้สืบสะดวกยิ่งขึ้นไม่ต้องพึ่งหยินลี่ซิว